ครับที่พี่น้องเห็นเวทีสวยๆงามๆนะครับทุกแผนกงานต้องขอขอบคุณนะครับเนาะกว่าจะออกมาดูสวยงามอย่างนี้ได้ทุกแผนกงานก็มีความสำคัญ
ครับ มีความสำคัญ
ไล่ตั้งแต่โซเฟอร์มาเลย
ร่วมด้วยช่วยกันทั้งทีมเลย
ไล่ตั้งแต่โชเฟอร์มาเลย
พูดเลยเนาะเอาขันโชเฟอร์บอกขับมาที่มาได้กิน
ครับ ทีมคอนวอยทีมบอลบอนอนอะไรกันละ ลองแม่พอมัน
ทีมคอนวอยทีมบ่หลับบ่นอน
อาจจะ ครับ
ทีมงานนี่นอนบ่ได้ครับผม
แผนก mix แผนกดนตรีแผนกแดนเซอร์
แผนกมิกแผนกดนตรีอย่างเช่น
แผนกขน
สุดยอดคืออาจารย์มอสกับคน
ทีมนักแสดง
control ระบบเสียงครับพี่น้องได้ฟังเสียงม้วนๆ
ที่ mix เสียง
ไหน อ๋อ
อาจารย์มอสมันอย่างเยก
โอม
โอ้ย ในสมองก็จะแล้ว
ทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับทุกท่านเลยนะครับ
เอาเงิน เอาเงินเอาเงิน
อีปอบสองตัวเนี่ยมึงอย่าไปนั่งอยู่แถวปากซองเนอะ
ไม่ยัง
กูว่าเป็นเสือลงมาจากเขาใหญ่ได้หนึ่งห่าน
ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับผมขอบคุณ ทีมงานก้าวพยัคฆ์ด้วยครับผมแล้วก็นมัสการขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่กับแม่นางธรณีมเหสักหลักเมืองครับที่ปกปักรักษาในสถานที่แห่งนี้วันนี้ลูกหลานทีมงานเดินทางมาเปิดทำการแสดงขอให้มี
ครับ
FC ขอให้มีแฟนคลับขอให้แฟนๆมากันหลายๆครับมาเป็นกำลังแรงใจแรงใจ
ไม่ วันนี้เหมาะหลายอย่างพี่
วันนี้เหมาะหลายอย่างเลย
เวที
ไปนั่นจะไปเชียงรางอย่างเดียว แม่
อะไรเนี่ย
เขาสั่งงานกัน
แบ่งมึงเห็นหยังแบ่ง
อ๋อครับ
เอาครับผม
ทั้งสถานที่ทั้งวันและเวลา
สถานที่ ใช่
นะฮะวันนี้เป็นวันเสาร์
เป็นวันเสาร์วันหยุด
ใช่ไหม
ใช่
เป็นวันหยุดของพี่น้องนะ ผู้ที่ใส่แรงงานอีสานบ้านเฮา
ได้เปิดน้ำ
แมน
ครับ
เมื่อนี้ขอ FC มาหลายๆผู้จัดการจัดงานก็ขอให้มีกำลังใจมีพี่น้องมาให้การสนับสนุนหลายๆการแสดงหนึ่งการแสดงใดหากว่าบุคลากรเฮาล่วงเกินทั้งเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามให้อโหสิกรรมกับทางทีมงานเฮา
ถูกต้อง
ได้เล่นในพี่น้องมวลซืนกันยาวๆเครื่อง
ครับ
อามะพันเต
เสียงให้ดังมวล
สาธุ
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 อีปอบมึงเอ้ยมากแล้วบ่คือหมู ช่วงนี้เป็นช่วงแมวล่านะครับแมวล่าพาเพลินแมวล่าพาพี่น้องมวลแต่หัวต้น
แมวล่าภาพเพื่อนนี่จะต้องมีแต่เสียงเพลงเสียงดนตรี
ใช่ เพราะว่าการแสดงเราจะเป็น step step ไปเนาะ
ใช่
นะฮะจากแมวล่าก็จะเป็นลำเรื่องต่อกร
จะเป็นลำเรื่องต่อก่อนเข้าสู่รายการคอนเสิร์ต
และจะเข้าสู่รายการ ครับผมพี่น้องครับ
นี่เอา
ว่าจะได้สาวเวอร์
เอาเมื่อนี้สำนักงานหมอลำคณะสาวรอยปากสะเทียน อันนี้นำเอานางเอกหมอลำก่อนแห่งประเทศไทย
เนี่ย
โอ้ย
เจ้าเฝ้า
อย่าเฝ้า ผู้นี้เดียน
โอ้ยกูมักรอยยิ้มมัน
ย่าแม่ท้องแปดน้อยหมอยมัดจุกตัวนี้
เนาะ
พ่อมันจะเก็บหมอย
เอาโอละรอบบ่ต้องเมาหันเจ้าก็ใช้เพลงมึงดู
บ่มีแคน
บ่ต้องเกี่ยวมันนี่แค้นบ่ได้ขึ้นมา ว่าเป็น
บ่ได้ล้ำหรอกสั่น
เอา อะไรเต่า
นี่
เพื่อเมียน้อยกูจะสู้หลังชนฝา
เพื่ออีต้อยจะสู้ หลังชนฝา
ผู้ใดที่ใต้
แต่เมียใหญ่มันก็ถือมีดมา วาสนาพ่อใหญ่หลอดแต่มันตาย
เดี๋ยวมันหัว
ส่งต่อดีดีเนาะ
ซุ่มเมียหลายเลยก็อยากเว้าน้ำเด้
ว่า ใครในห้าเอาผัว
จอบเด้ ถามเฮา เวอร์เวอร์เวอร์มาสั่นเงินมึงออกไป
แม่อะไรบ้าง
เว้ยเขามาเบิกคุณสิ้นปีกว่าจังเบิกวางสิล่ะ
เขาถือพักเลย
ส่งต่ออาจารย์
เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยมันยังทำ ย่าโมออกศึก เอาเด้อหลักบุรีหลักคอเอาเด้อหลักบุรีหลักแม่มาเด้อหลังเด้อเด้อเด้อหลังเด้อเปิดเปิด
กูขันแขวเนี่ย
จัดรูปแบบลำเพลินไม่ยายเบอร์ครับลำเพลินไม่ยายเบอร์จวดจวดลำเพลิน
โอ้ ขึ้นบ้านกันทีให้ลองโลด
เอาลองตัวนอกขึ้นมาลองมื่อนี้ สร้างสรรค์ดนตรีความมวลซืนกับพี่น้องอย่างเดียว พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอ้ยลังเลใจครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยนะครับตอนนี้ทีมงานแมวล่าพาเพลินขึ้นสู่บนเวทีเพื่อสร้างสรรค์ความสนุกสนานให้กับแฟนๆ
สำหรับพี่น้องที่มา
ใส่ว่าพี่ แล้วซื้ออย่างก่อนลืมซื้อ พี่สามใส่ว่าสิร้องเพลง
สาม
สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาถึงหน้างานแล้วก็ซื้อบัตรเข้ามาเลยนะฮะบัตรของเราไม่อั้นเหมือนเลขนะฮะ
โอ้
ซื้อเข้ามาเลย
ซื้อเข้ามากี่ใบกี่ใบก็ได้ใช่ไหม
ไม่อั้นสำหรับวันนี้
วันนี้ครบร้อยหรือยังโอ้ครบแล้ว
มังกรเก้าพยัคฆ์ของเรานะใจปั้มใจดี
ทีมงานเก้าพยัคฆ์ไม่ใช่มังกรเก้าพยัคฆ์
รับฟันให้ไกลใจเกินร้อย เอ้า
มึงสิไปถีบมันในอย่างอีเบอร์
แต่เขาขึ้นไปก่อนแล้ว
มันขึ้นถือขี้แล้วเด้
มันกำลังค้ำหา
เอา
กำลังจะมวน
ขี้มัน
เอามา รับบัตรให้ใจใจเกินร้อยมา เอามาแม่หยอกก็คือ
ยาว เนี่ยรอดคนนี้ไปใส่ดู เขาอุตส่าห์จื้อมาทำนี่
คอยมาติดตั้งคามา
ปล่อยมันมาปล่อยมันมา
ยาวสักข่อยบ้าน ยาวสักข่อยบ้าน ไม่ต้องล้ำหรอก
เอายาวเลยอาจารย์
แต่ล้ำข่อยกระถือเตียนหรอบ้างหัน ยาวเลยนะ
เพลงของแม่เดือนเพ็ญมันบ่
เออนี่ละ เจ้าก็บังหนาแล้วติหนาเราคือเดือนเพ็ญ
สวดสวดเป็นกำลังใจคุณแม่เดือนดับนะพี่น้อง
เอาพอเป็นกำลังใจ
อยู่ห่างกันไหมตลาดใจไม่ไกลสุดโเดินมาเพื่อสู้ฉันอยู่ห่าง มาจาก พวกมาแล้ว วางแล้ววางแล้ว
รีบปลอบกันทุกเมื่อการกอดเนื้อคนพร้อมก็ยอมปลี
โอ้กูเมื่อย
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นที่เขากินเหล้าและเหงาหน้าเศร้าๆคือดังตำตนจะแย่สายตาคนผู้เมื่อนความหวังเยยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำลำพลอยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำลำพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนทนทั้งแม่เขาแรงใจให้โยกขอพี่ได้รับรู้ไว้หยุดอยู่บนนี้จนพอพี่เจ็บไรของ ปัญหามากมายคนอะไรสักกันช่างมันเราสู้ ไทยไทย
กูว่ามันพระสวดมนต์มาเนี่ย
ทุกยามมีเพียงเรา โอ๊ยแกข่อยมา
ก็ต้น ต้นอยากต้นกระหังจะกูเมียกูจะเดือดตัว
น้องเป็นแรงใจ ขอชักไงแรงใจยิ่งใหญ่ขอชักไงแรงใจยิ่งใหญ่ตั้งแรงใจให้พร้อมจะยอมแผ่ประมันหากพี่นั้นหากพี่รักพี่ลี
เจออะไรใจหันอะไร หากไม่ทาน ก็มา โอ้ วันนั้นเพลงแล้วเนาะ
โอ้ย เอาพวกเรามวนเลย
หมดแล้วพี่น้องหมดแล้ว ซื้อบัตรซื้อตั๋ว